สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร 90 วัน พระปิดตายอดเศรษฐี สปป.ลาว ภัทรภูภู รหัส 728 ครั้งที่ 46 วันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2568 บัดนี้เป็นครั้งที่ 46 ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส 728 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระคำว่าปฏิเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุมามยัมปิเยนะภควาเตนุสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอคโถตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาภาหังปสาริยะปสาริตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอคโถตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปาราทิตสังคติอาคโทปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตละภิกขุสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวาเนตานิขเอตวาอินทิยานิละขันติปันทิตาติ อาคโทปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทรขีลัง โหรัญจามเมชาเตจรันติสุธาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคติอาคโทปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาคโทภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสานายาภิกขุสังคัญจะเยปิเต ภิกขเวอเหสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิ ไมหังเอตาละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกโรธาภาสิสามีติ เอวันพันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตะทโวจะสิโลกามนุสกัสสามิยถาทุมาตถาสิตาเยสิตาสุริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาธรรมนาสาสุทธาวิปัสสนามาลาวิลา ปิยโยปัญจสเตนะตวาวเนกปีระวัฏเวตโตมันทิสตาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตปะมะกลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมานุสานาทัสนังอเปเกสตะมัททักสุงสหัสสังอาถาสัตตลิงเอสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานะ มัททัสุงอเปเกนันทะมัททักขุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสพังอภิยายาวิวาคิตวานาจขุมาตโตมันติสทาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวายาขาตุมากาปีละวัฏวายทิมันโตจิติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงคุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายขานานาตวายโนทิมันโตจิติมันโตวนามันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายักขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเจโสธาสสหัสสายักขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมปิโลราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสตาสหัสสัง ยักขานังพยิลุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตารัตโถปัสสาสติขันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโออินทนามามะพราอิทิมันโตสติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุธโหตัปปะสาสติกุมทันทานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปาสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพ อินทนามามะพราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุนตารัญจทิสังราชาคูเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโออินทนามามะพราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาทังสุวเนกาปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาหาคูวัญจานิกาสทามายากุเคนทุเวเคนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทเสโนกามาเสโตจะ กินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพมโรราชาชโนสโพ คูปัญจสิโขเจวติมาพลุสยวัจสาเอเตจันเจจาราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาภิกามมุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหัสกากัมพลสตาลาคูปายาคาสหยาทิพิยามุนามาทาตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธิจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันหาอิวาจาหิอุป วหายันตานาคาสุปันนาสรณามะกังสุพุทธังชิตาวิชิราหาเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจับมหาลาโทนมุจีสหสาตัญจาภลิปุตตานังสัพเพเวโลจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุมุทธามุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงมนัง อาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวีสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทัตมาคูปุลคิตาสุยัสสุปนิสาเทวาสุยัตมาคูปุลคิตานักขัตตานิปุลคิตวาคูมันทวรากาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุลินทโททเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภู เทวาชาลามัคขิสิขาลิวะอาริจกาจะโลชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสห ธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาโคหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากามลุมหาอารุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาระขจามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาวิวัสติทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโน อาคูอาถาคูปาลานิมิตาชเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงวิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเจสัทธิสาสหปาวุฒชาติมักขีลังโอคาตินนามาสวังทักเขโมคานาคังจันทังวะสิตาติตังสุภัมมาปรามัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะขะสมิติงวนังสาสภามาโรกานัง มหาพามาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิตมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสราอาคูปัญจกวัสสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสิเตเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาภิกามิปันสากันหสามันทิยังเอถะคันหะพันธทาลาเกธาพันธามาตุโวสามันตาปริวาเลธามาโวมุนจิตะโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตารมาหันจะสรังกัตตวานะเพระวังยัตถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัติสังคุโทสยังวเสตัญจะสพังอภิยายาวิวคิตวานะจคุมาตโตมันทิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปามะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาคหิปกามุงเนสังโลมันปีอัจยุงสัพเพวิชิตาสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปารากรนะโมเมพุทธเตชะสาลาตานาตายะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปาราเมสุราสิทธิพมาจาอินทาจะจุจจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตังคังคาจะสัพพมะชัยยะ ปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัยนิไล สายเสนะเมรุราชพลานรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสธีนาเคทานาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสังคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวารุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุระคันทกชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุการะผู้จงสีหะพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณะ มุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะ สุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณะยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทนะทักขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาหารตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะเมสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุธโกวิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกูเวโรวรุณโนปิจะอคีวายโยจะปาชุโนกุมารโรทัตตารัตตโกอัฏฐาลาสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิ โนสาวกาสัพพะชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะ ธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะพุทธเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมะขนาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทขานาเมสิโน อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทขานาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวขานาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะขานาสุปันนะขนาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะ ขนาเมสิโน ชยันโตโพธิชยันโต ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพมะขานาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหชยัสสุชยมังคะเลอปปาราชิตาปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลพิเสเกสัพพุทธานังอัปปโตปโมทติสนคตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสมุหุตโตจะสุริทางพามะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานกัตตวานินกัตตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐารัฏฐาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาทิพิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาระขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามะสุต ตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนกปินอนาคปินทกัสสะอาราเมตัลละโกภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทามโวจะภควาอัตตามนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะเมยยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติปหีนันตังปหีนันตังอปะตัญจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทยานุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ bhaddekarattoti santo ācikkhati muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเรา ว่าตัวของเรา ว่าตนของเรา Uddhaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. ความมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา บทสวดเมตตา Yaṅkiñci yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattāni sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo.
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. บทสวดปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทสวดเทวตาอุยโยชนะ Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. บทสวดสุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองทุกประการเทอญ ครับ และในวันนี้กับผม นายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส 728 ขอจบกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรเพียงเท่านี้ครับ